สวัสดีจ้ามื้อนี้มาเลี้ยงวัวจ้า มื้อนี้อั่น ฝนตกจ้ามาเลี้ยงวัวออกคอก เทิงหมู่เพิ่นหว่านข้าวจ้า วัวก็กินหญ้าดีคักจ้า กินเฟียงกิน อันนี้ไปก่อนจ้าเพิ่นหว่านข้าวหมด บ่มีหม้องเลี้ยงจ้า ร้อนมื้อนี้จ้าฝนสิตกอีกแล้ว ตกมาให้ข้าวเลยจ้า